สวัสดีครับท่านกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมทุกท่านนะครับวันนี้ผมพาท่านมาทำบุญถวายสังฆทานนะครับที่วัดแห่งหนึ่งชื่อวัดหน้าเขาเหม็นนะครับ อยู่ที่อำเภอช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ถนนเส้นนี้ก็สามารถทะลุไปออกถนนสายเอเชียได้นะครับ ก็ให้ท่านดูบรรยากาศก่อนถึงวัดนะครับ เส้นนี้ ถนนจะสวยมากเหมือนเดินทางขึ้นเชียงใหม่เลยครับไม่ต่างกันเลยและอากาศก็ดีมากๆเลยนะครับ ผมผ่านทีไรผมชอบมากเลยถนนเส้นนี้นะครับ เนี่ย ตรงนี้ที่ผมไม่แน่ใจว่ามันติดอำเภอลานสกาหรือเปล่านะ อำเภอลานสกาอำเภอช้างกลางอยู่บริเวณนี้ครับ แถวนี้ก็คือ เป็นคอมเมนต์นะว่ากันง่ายนะ อากาศดีมากๆนะครับผมเลยอิจฉาคนแถวนี้มากเลย <laughs> นะครับก็เนี่ยให้ท่านทุกท่านได้ดูบรรยากาศก่อนที่เราจะ เข้าไปทำบุญถวายสังฆทานด้วยกันนะครับเห็นไหมบรรยากาศสวยมากๆเลยใต้ขวา จะเป็นภูเขาที่สวยมากๆเลยครับ ใครผ่านมาก็อยากให้ลองมาดูนะครับไปตอนนี้เราใกล้จะถึงวัดแล้วนะครับ ผมก็เป็นนักปฏิบัติธรรมก็จะแสวงหาพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ <laughs> นักปฏิบัติธรรมนี้จะหา พระกราบยากเลยนะครับพระกายกราชเราก็ไม่อยากกราบเราจะได้กราบเฉพาะพระดีๆใครที่มานครศรีธรรมราชหรือว่าอยากทำบุญอยู่ใกล้ๆนะครับก็มาถวายสังฆทานกับท่านได้นะครับตอนนี้ผมก็ถึงกุฏิท่านแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราไปถวายสังฆทานด้วยกันนะครับ
นายกเขามา นี่ เจ้าอาวาส ครับ
ไปมาครับมาครับหลวงปู่นั่นไม่ได้มาครับนั่น
ไอ้เอาอะไรได้อะไรได้
ตรงนี้
ท่านน่ะลูก
เดี๋ยวเอาพานก่อน ให้มีพานมาพูดถังได้ไหม
เนี่ยนั่นจะพิมพ์มาลูกพิมพ์มาลอง
มาคุยนั่งก่อน
งานไม่มีมันอยู่ในครัว แต่มันได้รู้แต่เอาเรื่องด้วยมันหรอก
ไม่ใส่ได้พระ
ครับได้
ผู้ถังสังฆทานนั่นแหละ
อิมินา สักกาเรนะตังพุทธังอภิปูชยามะอิมินา สักกาเรนะตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะตังสังฆังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ มะยังบันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะติเสเนนะสหปัญจศีลานิยาจมะ ทุติยัมปิมะยังบันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะติเสเนนะสหปัญจศีลานิยาจมะตติยัมปิมะยังบันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะติเสเนนะสหปัญจศีลานิยาจมะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เข้ามาด้วยดูเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเม สุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปัญญาสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุอิมานิมะยังปันเตสังฆทานานิสปริวารานิภิกขุสังกัสสะโอโนชยามะสาธุโนปันเตภิกขุสังโฆอิมานิสังฆทานานิสปริวารานิปฏิกันหาตุอัมหากังทีฆรตังอิตายะสุขายะนิพพานายะติข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายซึ่งเครื่องสังฆทานทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับซึ่งเครื่องสังฆทานทั้งหลายเหล่านี้เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อความเจริญเพื่อมรรคผลนิพพานและให้ถึงแก่ญาติบรรพบุรุษทั้งหลายในการต่อไปด้วยเถิด
แข็ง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  ยะถาวริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวเมวะโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิทิตังมณิตังธัมมังเกปเมวะจะมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา ยันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุขอความเสนียดจันไรทั้งหลายอย่าผ่านพ้นนั้นไปสัพพโรโค สัตตุขอโรคทั้งปวงของท่านอย่าไปน่าหายไป มาเตภวัตวันตรายโยก็อันตรายใดมีแก่ท่านสุขีทีฆายุโกภวะ ขอให้ท่านยังมีความสุขมีอายุยืนนานอภิวาทนาสิริสนิจังมุตตาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังพรทั้งสี่ประการคือ วันนาสุขภละย่อมเจริญแก่ผู้มีปกติกราบและเคารพต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ ภวะตุสัพพมังคลังขอมงคลทั้งปวงจงมีแก่ท่านและขันตุสัพพเทวดา ขอเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธรรมานุภาเวนะโดยอนุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะโดยอนุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงพระตาโสสีภวันตุเตขอความสุขความเจริญความสวัสดีจงมี แก่ท่านในการทุกเมื่อเถิดสัพพทุกข์สัพพโรคสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดก็ครับเป็นดีเราปีก็เตือนก็เดินต่อไป ไว้ให้มันนำดาวไปให้ไปทันทีสัพพะทานังสัพพะลาภังสัพพะทุกขังภวันตุเมรักกันตูรุรักกันตูเป็นสุขเป็นสุข
สาธุ
รุนร่องบักบดลูกศิษย์มาลูกเจ็ดถือว่าดี เราคนแข็ง รู้จักกันเนี่ยแจ็คแจ็คเลยแจ็คอะไร
เออ เจ๊เจ๋อนะ
แจ็คถือตัวเองแจ็คถือลูก
ครับผม
แจ็คโทรศัพท์กัน
ครับ
เพื่ออะไรโทรคุยกันมั่งแจ็ค
อืม
หลวงปู่ส่งไปทำสร้างวัดอยู่กระบี่
อ๋อโอ้ งั้นเดี๋ยวผมร่วมบุญด้วย500ครับ
ครับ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 
นี่นะ ปูอะไรนะครับปูพื้นนะครับ
ปูพื้นกระเบื้อง
อ่า ผม อนุโมทนาสาธุนะครับ
ครับ เอารับพรให้มีความสุขความเจริญให้บังมีสีสุข สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเทปวาวันตรายโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจยังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังเอาเป็นสุขเป็นสุข
ดีแล้วลูกอยู่วัดมาตั้งดีเลย
อืม
ดีเลย ได้ไปทำกิจการให้เจริญกับท่านสบายใจดีแล้วความสุขสเปปิโยวัจันโตสัพพโรโควินัสตุ มาเทภวัตวันนรายโยทุกีติกายุโกภวะอภิวาทนาทิวิสนิจังวุฒาปจโน จตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังเป็นสุขเป็นทุกข์
ครับ
หวานโนก็ได้นี่ก็ได้ดีแล้ว
ผมขอบคุณมากครับ ก่อนที่จะจบคลิปนะครับก็พาไปดูรูปพระอุโบสถนะครับในวัดสองชั้นสวยมากแล้วก็พระบรมสารีริกธาตุนะครับซึ่งจำลองมาจากพระบรมสารีริกธาตุในจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็ตามที่เห็นก็เป็นบรรยากาศในยามค่ำคืนซึ่งสวยงามมากๆนะครับนี่ก็เป็นรูปหลวงปู่ที่ท่านได้นั่งถ่ายรูปคู่กับพระบรมสารีริกธาตุนะครับก็หวังว่าท่านที่ได้ดูคลิปนี้นะครับก็มีโอกาสก็ได้มาทำบุญที่วัดนะครับใครที่ดูจบก็ขอให้ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับสวัสดีครับ